การบูชาในสิ่งที่ควรบูชาเช่นบูชาพ่อแม่บูชาผู้มีพระคุณบูชาคุครูอาจารย์ส่วนใดก็ตามถ้ามีการกราบไหว่มีการบูชาชีวิตของเราย่อมที่จะเปิดอุดมคนอุดมแปลว่าความเจริญชีวิตเราอยากต้องการความเจริญก็มีความเคารพพ่อแม่ ปุ่ญาตายายครัวญาติชีวิตเราจะมีความเจริญพุ่งเดิมมนไปชีวิตก็อยากจะฝากธรรมะทัตติธรรมที่เรากำลังเรียนกำลังดกเนินชีวิตอยู่นเนี่ยมีห้าข้อขยันอดทนประหยัดซื่อสัตย์ ถ้าห้าข้อนี้คนใครปฏิบัติได้ตลอดเราก็จะศึกษาการศึกษาของเราจนสำเร็จในข้อที่หนึ่งนี่ว่าอดทนวันนี้เราเจนอดทนเรียนในจิตตาก็อดทนขยันมาแต่เช้าถ้าเราไม่อดทนเราไม่สำเร็จไม่ถึงว่าดูชาวนาชาวสวนชาวไร่ เขาต้องมีความอดทนต่อสู้ฝ่าคัามุปสมัคว่าจะสําเร็จได้เราเช่นเดียวกันถ้าอยากจะจบการศึกษาเราก็ต้องมีความอดทนข้อสองขยันขยันนี่เป็นเรื่องประการสําคัญตรองมษางมั่นพรีปิฎกความภาคเียรนพยายามยากเย็นปานใดเราอาศัยความเพียายามต้อพูทแต่้า ใช้ความเพียายามมาเป็นระยะเวลาบางเป็นเป็น,ปนขบวนที่สัตว์ห้าร้อยชาติจะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัพพะเญาก็ต,ต้องมาใสยความภทาเพียงข้อสามอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือซื่อสัตย์เราต้องมีความจริงใจซึ่งกันและกันกับเพื่อนนักศึกษาครูบาอาจารย์พ่อแม่ คนเราองขาดความซื่อสัตย์ความจริงใจซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยเอารักเอาเปรียบไม่จริงใจต่อกันชีวิตเราก็ตกระกันลำบากัาะเราต้องมีความซื่อสัตย์ข้อที่สี่เราต้องมีการประหยัดปัจจุบันนี้ข้าของแพงมาม่าจะขึ้นเจ็บบาท แปดบาทพื้เดี๋ยวชามาสี่สิบแล้วสามห้าสี่สิบสี่สิบห้าอะไรอะไรขึ้นราคาหมดยกเวน้นพระคาตัวเท่าเดิมกระเส่วนวันนี้ร้อยก็ร้อยตลอดหลงร้อยมาสองร้อยตลอดไต่เคยขึ้นสามร้อยห้าร้อยหรือแค่นั้นเมื่อวานไปโรงแรมดุสิตบินะบาท อินเดียเริ่มเข้ามาเที่ยวจองห้องพักที่เข้าพักละวันในสามร้อยห้องตอนนี้โรงแรมก็จะเริ่มพื่งพักแต่ว่าคนไทยเราเงินทองยังไม่ค่อยมีเป็นหนี้เป็นสินเยอะวงการกรยาอยสก็นักศึกษาเป็นหนี้เป็นสินก็จะแยะมากมายนั้นเราก็ต้องประหยัดน,นะ มีเงินมีทองหาก็ปลุกใส่ไว้บ้างเวลาห้าบาทสามบาทสองบาทใส่เวลาจบการศึกษาเราจะมีเงินเป็นหนึ่เป็นแสนทศรราเขาบอกมีสนิทถึงเงินเจ็ดพครบาทย้ายกาสิ่งของต้องผสมมีน้อยใช้น้อย่อยมันจมใ่จ่ายมันไม่มากจะยากมาถ้าเราไม่สะสมไป่เลยเนี่ยเห็นเพื่อนมามีตังเฮ้ยยืมยี่สิบาทหน่อยคนนี้ใช้ คนนี้มาไม่มีตังค์ไปเย็บคนนึแล้วแต่เนี้เขาเรียกว่ากู้ตลอดเราอย่าสร้างนี้พยายามใช้ความสามารถของตัวเองและข้อสุดท้ายพัฒนาพัฒนาในโลกวามเกริเรื่อ,ง,องเราเวลานี้เราประหยัดมันในการเรเียนรูษาอายุมากน้อยไม่สำคัญเรียนทันกันหมด ดูในยูทูปเมืม่อคืนมีผู้ในการโรงเรียนหนึ่งเป็นผู้แรงกายแรงใจสั่งสอนสิทธ์ให้มีความรู้จบเป็นใหญ่เป็นโตเป็นนักการเมืองก็หลายรุ่นแต่ครูก็ยูงอยู่เหมือนเดิมทีทีนสอบคนยคงหน้าดเดิมอยู่ที่เดิมลูกศิษย์ลูกหาไปเป็นนายกนายกอรกตเป็นสมาชิกอบจเต็มไปหมดแต่ครูอยู่ที่เดิม,ม ที่ต้องขอให้ท่นานรัฐกาลท่านประธาน,นาคณะครูทุกคนที่เสียสละรนกายในใจทุกมเทให้ความรู้แต่นักษาแล้วอ็ขอกศึกษาที่กําลังเรียนก็ดีจะจบแล้วก็ดีเนี่ยขอให้เป็นบุคลากรสําคัญของประเทศชาติที่เรามีความรู้ความสามารถเพื่อที่จะได้พัฒนาชีวิตพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญสืงต่อไปขอสิ่งที่ทุกท่านได้ตั้งคิตปฏิบัปรารฒนาไว จงสำเร็จจนปนางกระนาขอบคุเน่ยทุกท่านทุกคนเชิญสาธุการพิธีการขอบคุณอาจารย์สุนทรภัยขวัญสุนทรผู้บริการจิตตาาวันวิทยาลัยในโอกาสนี้พวกเราทั้งหมดครับขออนุญาตสาธุดังๆพร้มกันอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อนอมซ้ำสาธุขอบคุณครับกระผมท่านประธานครับผมท่าน